สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับ มื้อนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับ พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่ง มื้อนี้บ่ได้มาเบิ่งงัวนะครับ พี่น้องนะครับ มาเบิ่งไม้ครับ ไม้ พอดีว่าอยู่ร้านก็นะครับ เปิดรับซื้อไม้นะครับเนาะ นะครับ ก็มาเบิ่งมื้อนี้มาราคาไม้หรือว่าไม้แบบใดนะครับ ที่จะเอามาขายนะครับเนาะ นะครับ ครับผม สำหรับอยู่ร้านทรัพย์สมบูรณ์เจริญผลนะครับ พิกัดก็คือตั้งอยู่ที่บ้านหนองแต้นะครับ มันขึ้นบ้านหนองแต้เนาะ บ้านหนองแต้นะครับ ตำบลแกดำนะครับ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ทรัพย์สมบูรณ์เจริญผลนะครับ ก็รับซื้อไม้นะครับ ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ฟืนนะครับ นี่ครับ เพิ่นเอาไม้ฟืนมาขายนะครับ ไม้ฟืนนะครับ ไม้ฟืน อันนี้ก็คือเอาทุกไม้นะครับ ยกเว้นไม้มะขามนะครับ ไม้งิ้วนะครับ ไม้ตาล หรือว่าไม้พร้าวพวกนี้บ่เอานะครับเนาะ นะครับ นอกนั้นเอาหมดนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็คีบเรียบร้อยนะครับ เพิ่นก็ออกไปนะครับ เป็นไม้ฟืนเนี่ยนะครับ จะเป็นเอาเกือบทุกไม้เลยนะครับ ยกเว้นไม้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตันหนึ่งก็ราคา 580 บาทครับ ตันละ 580 บาทนะครับ อันนี้เพิ่นก็จะเอาเข้าไปคีบนะครับ ค่อยเข้าไปนะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นไม้ฟืนเนาะครับ ตันละ 580 บาทครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นไม้ยูคาลิปตัสนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ยูคาลิปตัสนะครับ อันนี้ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้คัดนะครับ ไม้คัดก็คือราคาตอนนี้ก็อยู่ตันละ 900 นะครับ นี่ครับ นี่เป็นไม้คัดนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ ไม้คัด อันนี้คือไม้คัดนะครับ ไม้คัด ขนาดก็จะนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ไม้คัด ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสัก 2-3 นิ้วขึ้นไปนะครับ 3 นิ้วขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความยาวก็ประมาณ 2 เมตร บ่เกิน 2 เมตรครึ่งนะครับ นะครับ อันนี้เป็นไม้คัดนะครับ อันนี้ตันละ 900 นะครับ ราคานี่ก็เป็นราคา ณ วันที่ มื้อนี้วันที่ 23 นะครับ มกราคม 2565 นะครับ ถ้าเป็นไม้ฟืน ไม้รวมครับ เขาเอิ้นว่าไม้รวมนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็ตันละ 870 บาทนะครับ แบบนี้นะครับเนาะ นะครับ 870 บาทนะครับ ณ ราคาปัจจุบันนะครับ ครับผมนะครับ ก็ถ้าผู้ใดเอามาขายก็เชิญได้นะครับ ทรัพย์สมบูรณ์เจริญผลครับผม